ขวัญเอ้ยขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัว อย่ามองมัวจงกลับคืนสู่เรือนมัน ส่งเสียงร้องดังกึกก้อง กังวานควันอย่าชาเนิ่นนานให้นา คันสะอื้น มอนเอ้ยมอนเคยนุนนอนเป็นอาจิน โอ้ชมชิน เขายนยินอย่าไกล เคยรีกเร้นควันตกใจยามค่ำคืนเชิญพระควันมาชมชื่นควันควรแช่มชื่นหัวใจ พระขวัญกายให้กลับคืนมาเสียเจ้าอย่ามัวเรียมาเถิดนะขวัญ กาย มาเป็นสี นาคนั้นมีสุขกายขวัญอย่านาน ขวัญใจ จงกลับมาให้ไออุ่น มาแนบชิด อย่าได้คิดจากไกล เชิญขวัญใจมาแนบอุรา อกอุ่น หมอที่เรียกร้องทำนองเสียงอย่าเคืองคุณอย่าหนีไปก็ไออุ่นควันเพราะคุณสู่โรงพี่ วันนี้เป็นวันดีสีศพขมงคล ข้าพเจ้าจะขอเชิญขวัญเจ้านาคเศรษฐพงษ์แก้วสุข ใส ขวัญเจ้าเอ๋ยจงมาอยู่ สุขใสญาติยังยืน ขวัญพ่ออย่าได้หนีห ยไกลอื่นหรือทุกซอกซอนในภูมิพงพีพีพบและภัยพาน แดนดงกันดานนดัสดาขอเชิญขวัญพ่อ จงมาเสียเถิดในเพลา วันนี้ ขวัญหัวจงอยู่หัวขวัญตัวจงอยู่ตัวขวัญมือและขวัญข้าวจงเข้ามาสู่ ในกายกันเสียในวันนี้ วันรุ่งพรุ่งนี้แล้วนอเจ้านาคเศรษฐพงษ์แก้วสุขใสจะได้เหยียบย่องเยืองย่างกายเข้าไปในลมภากาสาวพัดจะได้ถือศีลปฏิบัติบวชเป็นพระในพระศาสนาจะได้เผื่อแผ่ บุญแค่บิดรมารดา ขวัญเจ้าจงพากันมาเหมือนเครือวันพันกันมาเหมือนเครือถั่วมาเข้าเนื้อเข้าตัวกันเสียในวันนี้เถิด ให้ลั่นคองขึ้น3 ที เสียงดีๆโหด้วยชัยอวยชัย ท่านทั้งหลายช่วยกันรับโห ใครจะดำเนินตามบาทพระพุทธ องค์ตามมคาบิดานี้จึงได้ยึดพระไตรสรณะสรณาไว้มั่นคงคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะการที่บิดรมารดาดำเจ้าบวชเป็นพระในครั้งนี้ก็เป็นการสร้างสมบารมีสืบต่อไป เพื่อให้เป็นนิสัยปัจจัยภายหน้า จนกว่า จะมีอินทรีย์แก่กามาหนุนนำเข้าไปถึงในข่ายโพธิปักขิยธรรมนำหมู่สัตว์ให้ข้ามพ้นเสียซึ่งสารวัตรที่หมักดองพอจงมาเป็นสำเภาทองอันโสภานำมาบิดรมารได้ถึงยังฝั่งฟากอันเป็นของยอดยากจะข้ามได้อันว่าสำเภาลำใดของพา นิดยอมจะต้องมาตกแต่งต่อติดเป็นกงวานกระดูกงูบุกระดานคอแนบกงเจาะละดอยกระลูกประสักตรงสนิท จริง แผ่นกระดานชัยตะปูยิงกระชับชิดอัดเฟใส่ทับกงสนิทตลอดลำลาโทรอขอประจำดูแข่งขันกระทงควางวางยันไว้แน่นหนาปูห่วงกระดานเป็นดาดฟ้าวางตะเคอันแน่นหนา ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไว้ อับ เช้า ติดตั้งเสากระโดงใบสูงเดียว ลมน้ำมันจันเขียวแล้วก็เยียวยา ครั้นว่าได้เวลามหาพิชัยเลิกแล้วจะได้โห ขึ้นสามลา โห แหม่ จะเสียสำเภาแล้วนะ
นั่นน่ะสิคะ
อุตส่าห์ขึ้นสำเภามาซะอย่างดีเลยพอเสียงรับโหแผ่วซะอย่างนั้น เอาใหม่นะจ๊ะ ต่ออีกหน่อยเนาะ โหโหโหได้หนึ่งลากันแล้วละนอสำเภาก็ยังไม่ลอยละลองยังคลองนาวาเอานายชายลืมแก้เชือกถึงว่าแล้วไม่มีใครรับโหนพ่อเนาะเอาโหใหม่เนาะ โห โห ว้า เอาแต่หมอไม่กล้าร้องต่อเลยถ้าอย่างเงี้ย
เป็นยังไงรอบนี้เป็นไงคะ
โอ้โหลูกเรือพาณิชย์นี่พากันรับโหดีจังเลยเนาะเอาโหได้สองลากันแล้วละนอตั้มเผาก็ยังไม่ลอยละลองยังคลองนาวาเอานายท้ายลืมกลางใบ เลยโหยาก เดี๋ยวดูตรงนี้เนาะพ่อเนาะว่าใบจะเป็นสีอะไรเนาะถ้าเป็นใบสีแดงพอมีแรงได้หน่อยถ้าใบสีม่วงหมดห่วงไม่น้อยถ้าใบสีพันแล้วเฮ้อแล้วสำเภาลอยออกแน่ เอานะ เอาใบสีเขียวโอ้โหเหี่ยวใจจังเลยแม่จ๋า
<laughs> ใบสีเขียวนี่เหี่ยวใจเลยใช่ไหมคะ
โอ้ย ได้สีฟ้าทำไมมาให้สีแดงใส่เสื้อสีฟ้ามาให้สีแดงเนี่ยโอ้ชื่นใจมัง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  ดังดังดัง เสียงโห่เริ่มดังอีกแล้วเครื่องขยายฟังชัดหมอโห่เสียงแจ๋วหมอจะโห่อีกแล้วให้รับโห่ให้ดังดังดาดูดังดังเดดูดังโอดาดูดังดังเดดูดังถ้าใครไม่รับโหจะปรับก็ตาตา ยัง
รีบ
โห นี่มอ จะโห กันแล้วนะจ๊ะ นี่มอ จะโห กันแล้วนะจ๊ะ นี่มอจะโห กันแล้วนะจ๊ะ เสียงพ่อข้างหลังบอกโหสักที